ฝันค้างเลยนะเมื่อดิโอมองเต้แจ้งลิเวอร์พูลไม่ใช่ทีมในฝันแค่สโมสรโปรดของพ่อเท่านั้น กันท่ามาดริดลิเวอร์พูลเร่งเจรจาต่อสัญญาใหม่กับโดมินิกโซบ็อกสไล ฟานไดชี้ชัดโซโบมีแววที่จะเป็นกัปตันหงส์อนาคตอันใกล้นี้ ชี้ชัดเจนดีอาซเผยลาหงแดงในการย้ายซบเสือใต้อย่างเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องที่สุดแล้ว
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยกันนี้จานจิโอมองเต้ดาวรุ่งเนื้อหอมของสโมสรแอร์แบร์ไลซิกยืนยันแล้วลิเวอร์พูลไม่ใช่จุดหมายแรกของตนชี้หงแดงเป็นทีมที่ทีมโปรดของคุณพ่อพร้อมย้ำตอนนี้ขอโฟกัสกับต้นสังกัดปัจจุบันเท่านั้นโดยจานจิโอมองเต้ดาวรุ่งตัวเก่งของแอร์แบร์ไลซิกออกโรงชี้แจงกระแสข่าวที่อ้างเลยนะว่าลิเวอร์พูลเป็นสโมสรในฝันของตนโดยที่ระบุความจริงแล้วว่าหงแดงลิเวอร์พูลนั้นเป็นทีมที่คุณพ่อบังเกิดเกล้าชื่นชอบต่างหากนะ โดยแข้งดาวรุ่งทีมชาติไอวอรี่โคสต์วัย สิบเก้า ปีเป็นหนึ่งในแข้งเนื้อหอมที่เราสโมสรชั้นนำในยุโรปแสดงความสนใจอยากจะได้ตัวไปร่วมทัพทั้งทางด้านของฝั่งลิเวอร์พูลและก็ในช่วงซัมเมอร์นี้นักเตะจะเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่เตรียมจะได้รับข้อเสนอมากมายอย่างแน่นอน ถ้าย้อนกลับไปเมื่อช่วงเดือนที่แล้ว จิโอมองเต้เคยให้สัมภาษณ์เรากับว่าเขาเองนั้นเลือกแอนฟิลด์เป็นจุดหมายปลายทางในฝันแล้วอย่างไรก็ตามตอนนี้นักเตะมีการกลับคำนิดหน่อยจากสิ่งที่เคยให้สัมภาษณ์เมื่อครั้งที่แล้วว่าผู้คนทำให้มันดูเหมือนว่านี่คือสโมสรในฝันของผมแต่ตามจริงแล้วมันคือสโมสรโปรดของพ่อผมต่างหากมันเป็นความปรารถนาอย่างแรงกล้าของพ่อผมมาตลอดอย่างที่ผมจะไปเล่นที่นั่นสักวันหนึ่งเพราะท่านรักบรรยากาศที่แอนฟิลด์ท่านชื่นชมสตีเวนเจอราร์ดมากเลยนะผมยังคงเด็กเกินไปที่จะได้ดูเขาเล่นด้วยซ้ำไปแถมยังมีช่วงหนึ่งในบ้านของเราที่ยังคงไม่มีโทรทัศน์เลยผมให้ความเคารพกับลิเวอร์พูลเป็นอย่างมากแต่ว่าตอนนี้สโมสรในฝันของผมคือไบรซิกที่โอมองเต้คนนี้ก็ได้กล่าวระบุปิดท้าย หารับยังไงเมื่อลิเวอร์พูลเร่งการเจรจาเพื่อจะต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางด้านของโดมินิกโซบ็อกสไลกองกลางจอมทัพหลังจากที่นักเตะมีข่าวเชื่อมโยงกับเรอัลมาดริดโดยโซโบได้ย้ายไปจากไลซิกมาอยู่กับลิเวอร์พูลเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งเจ้าตัวก็ยกระดับฝีเท้าของตนเองขึ้นมาอย่างต่อเนื่องจนซีซั่นนี้เขากำลังเป็นกำลังสำคัญของหงส์แดงลิเวอร์พูลที่ทำไปแล้วมากถึง สิบ ประตูและก็อีก หก แอสซิสต์จากการลงเล่น สามสิบสี่ นัดในทุกรายการที่เกิดขึ้น อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้มาโก้ บรัสซี่เฮดโค้ชทีมชาติฮังการีเปิดเผยบอกว่าโซโบมีความฝันที่จะเล่นให้กับเรอัลมาดริดส่วนทางด้านของราชชุดขาวก็ดูเหมือนว่าจะสนใจดาวเตะวัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้เช่นกันก่อนหน้านี้โซโบเปิดเผยบอกว่าเขาต้องการจะอยู่กับลิเวอร์พูลไปอีกยาวเลยนะทว่าการต่อสัญญาใหม่ยังคงไม่คืบหน้าแม้ฉบับปัจจุบันจะหมดลงในปี สองพันยี่สิบแปด ในครั้งนี้ก็ตามที ล่าสุดนั้นทีมทอล์กเผยบอกว่าลิเวอร์พูลกำลังเจรจาเพื่อจะต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางด้านของโซบ็อกสไลโดยหงส์แดงลิเวอร์พูลไม่มีเจตนาที่จะขายกองกลางรายนี้แม้ว่าจะมีข่าวเชื่อมโยงกับทางด้านของเรอัลมาดริดและก็พร้อมที่จะตอบสนองทุกข้อเรียกร้องของเขาเพื่อจะรักษาอนาคตในระยะยาวของเขาในครั้งนี้เอาไว้ได้ก็ตามทีนะ เอาละยังไงเมื่อเฟอร์จิล ฟาน ไดจ์กองหลังกัปตันทีมลิเวอร์พูลแสดงความเชื่อมั่นว่าโดมินิก โซบ็อกสไลมิดฟิลด์ทีมชาติฮังการีมีศักยภาพที่จะก้าวขึ้นมาเป็นกัปตันทีมอนาคตอันใกล้นี้หลังจากที่โชว์ภาวะผู้นำได้โดดเด่นตลอดทั้งฤดูกาลนี้ ดาวเตะในวัย ยี่สิบห้า ปีถือว่าเป็นหนึ่งในแข้งที่รักษาฟอร์มได้สม่ำเสมอที่สุดของหงส์แดงลิเวอร์พูลในช่วงซีซั่นนี้ที่ผลงานทีมขึ้นขึ้นลงลงแม้ว่าหลายเกมต้องโยกไปเล่นตำแหน่งแบ็คขวาแบบจำเป็นก็ตามทีโดยก่อนหน้านี้ยังคงได้รับคำชมจาก Mohamed Salah ว่าเป็นหนึ่งนักเตะที่ดีสุดในโลกณเวลานี้หลังซัดไปแล้วมากถึง สิบ ประตูในฤดูกาลนี้โดยงานนี้ฟาน ไดจ์เองก็ได้นะผมกล่าวถึงรุ่นน้องรายนี้บอกว่าแน่นอนว่าทางด้านของเขาเองนั้นทำได้ดีมากและผมคิดเลยนะว่าเขายังคงพัฒนาในเรื่องของการเป็นผู้นำอีกขั้นหนึ่งได้เลยนะซึ่งมันเริ่มต้นจากการทำตัวให้เป็นแบบอย่างและนั่นแหละครับคือสิ่งที่เขาแสดงให้ผมเห็นในฤดูกาลนี้ เอาละยังไงหลุยส์ ดิอาซแข้งตัวรุกทีมชาติโคลัมเบียทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับบาเยิร์นมิวนิกในฤดูกาลแรกของเขากับยักษ์ใหญ่ของเยอรมนีล่าสุดหลุยส์ ดิอาซได้ให้สัมภาษณ์กับทางด้านของสกายดัชเชสระบุว่าตอนที่บาเยิร์นมิวนิกติดต่อมาหาผมมันชัดเจนตั้งแต่วินาทีแรกเลยว่าผมต้องการจะให้ย้ายทีมครั้งนี้เกิดขึ้นมันทำให้ผมเองก็รู้สึกภาคภูมิใจเพราะว่าผมรู้จักสโมสรแห่งนี้มานานแล้วและเข้าใจพื้นฐานแล้วว่าควรจะคาดหวังอะไรจากที่นี่มันเป็นการตัดสินใจที่ดีเป็นการตัดสินใจเพื่อทีมที่โดดเด่นและก็ยอดเยี่ยมและเมื่อคุณย้ายไปยังทีมใหม่ที่ใหม่แน่นอนว่าคุณย่อมอยากจะทุ่มเททุกอย่างทุกอย่างสุดความสามารถให้เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และก็รู้สึกสบายใจกับที่ที่คุณอยู่การมีความสุขคือสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับนักเตะและก็ครอบครัวในครั้งนี้ด้วยเช่นกันมันเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องแล้วที่จะมาที่นี่ในครั้งนี้ ผมรู้ดีนะว่าผมเองกำลังจะได้เข้าร่วมทีมที่มีเหล่านักเตะที่แข็งแกร่งอย่างน่าเหลือเชื่อและสโมสรแห่งนี้ก็มีโครงสร้างพื้นฐานที่ยอดเยี่ยมพร้อมกับสิ่งอำนวยความสะดวกในการฝึกซ้อมระดับโลกและผมก็ไม่มีข้อสงสัยในเรื่องนั้นเลยส่วนสิ่งที่ยากที่สุดสำหรับผมและครอบครัวนั้นแน่นอนว่ายังคงเป็นเรื่องของภาษาแต่ผมรู้ว่าผมจะปรับตัวเข้ากับที่นี่ได้อย่างดีและผมจะทำหน้าที่ในส่วนของผมเพื่อความสำเร็จของทีมเหมือนกับที่ผมเคยทำที่ลิเวอร์พูลไงซึ่งบาเยิร์นมิวนิกก็มอบความไว้วางใจนี้ให้กับผมและผมเองก็พยายามที่จะตอบแทนความเชื่อมั่นนั้นในสนามในครั้งนี้ให้จงได้ รายงานข่าวบอกว่าระบุเลยนะว่าราฟาเบนิเตสสอบไปไม่รอดแล้วโดนปลดออกจากตำแหน่งกุนซือของพานาธิไนกอสทีมดังของกรีซแม้ว่าจะเพิ่งคุมทีมได้ไม่กี่เดือนก็ตามที โดยกุนซือในวัย หกสิบห้า ปีรับตำแหน่งกุนซือของพานาธิไนกอสช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมาโดยสัญญาไว้ สอง ปีครึ่งแล้วก็รับค่าจ้างอยู่ที่ประมาณราว สามจุดห้า ล้านปอนด์ต่อปีทำให้เขาได้กลายมาเป็นเฮดโค้ชที่รับค่าเหนื่อยมากที่สุดในลีกสูงสุดของกรีซอย่างไรก็ตามเบนิเตสพาทีมเก็บชัยชนะไปเพียงแค่ สิบสาม นัดจาก ยี่สิบห้า เกมแรกที่คุมทีมและก็ยังแพ้ไป หก เกมในทุกรายการผลงานเหล่านั้นส่งผลให้พานาธิไนกอสรั้งอันดับที่ ห้า ของตารางคะแนนและก็ถือว่าน่าผิดหวังสำหรับทีมที่เป็นรองเพียงแค่โอลิมเปียกอสสำหรับแชมป์ฤดูกาลสูงสุดในครั้งนี้ ในครั้งนี้ถึงแม้ว่าเบนิเตสจะเข้ารับตำแหน่งตอนที่พวกเขาอยู่ในอันดับที่ เจ็ด แต่ว่าช่องว่างระหว่างพวกเขากับ สอง อันดับแรกและก็โซนไปแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกนั้นยังคงห่างขึ้นในช่วงที่เขาคุมทีมอยู่ โดยการที่ตอนนี้เบนิเตสเหลือเวลาให้เขาเซฟตำแหน่งของเขาอีกเพียงแค่ สอง นัดเท่านั้นก็คือการพบกับวิกตอเรียเปรลเซนในศึกยูโรปาลีกและก็เครเก้ในลีกแล้วถ้ามีการปลดเขาออกจากตำแหน่งจริงพานาธิไนคอสจริงก็มองหาคนอื่นรอไว้แล้วนั่นคืออีกอร์บริคานส์อดีตนักเตะของลิเวอร์พูลโดยเมื่อเร็วนี้บิสคานนั้นทำหน้าที่กุนซือของอันอารีในกาตาร์และก็ว่างงานเลยนับตั้งแต่แยกทางกับสโมสรในช่วงเดือนพฤศจิกายนเขายังเคยเล่นให้กับเบติเบนิเตสในสมัยคุมลิเวอร์พูลและก็เป็นหนึ่งนักเตะชุดที่คว้าแชมป์แชมเปี้ยนลีกในอิสตันบูลในปี สองพันห้า ในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะ พ่อของอเล็กแม็กอลิสเตอร์ออกมาปฏิเสธข่าวลือที่เชื่อมโยงมิดฟิลด์รายนี้กับแมนยูโดยยืนยันว่าลูกชายของเขาคิดถึงแค่ลิเวอร์พูลเท่านั้นโดยการรายงานข่าวจากเดลี่มิเรอร์เมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาระบุนะว่าแมนยูกำลังจับตาดูสถานการณ์ของแม็กอลิสเตอร์อย่างใกล้ชิดและวางแผนที่จะดึงตัวกองหลังวัย ยี่สิบเจ็ด ปีรายนี้ออกจากแอนฟิลด์เมื่อสิ้นสุดฤดูกาลแม้ว่าแม็กอลิสเตอร์จะมีสัญญากับลิเวอร์พูลจนถึงปี สองพันยี่สิบแปด แต่ก็มีข่าวลือเลยว่ากองกลางชาวอาร์เจนอาจจะเปลี่ยนใจหากว่ามีโอกาสที่เหมาะสมเข้ามานะแต่เมื่อถูกถามเกี่ยวกับข่าวลือเหล่านี้คาร์ลอสพ่อของแม็กอลิสเตอร์บอกว่าวินวินว่าตอนนี้อเล็กซิสคิดถึงแต่ลิเวอร์พูลเท่านั้นเราเองก็กำลังรอข้อเสนอในการต่อสัญญาอยู่นะเราจะรอดูว่าสโมสรจะมีแผนอย่างไรให้กับเราไหมในขณะนี้ โดยเมื่อถูกถามเพิ่มเติมว่าลูกชายของเขาจะยอมย้ายทีมหรือไม่นะฮะหากว่าไม่สามารถที่จะตกลงต่อสัญญาในครั้งนี้เพิ่มเติมกันได้เขาก็เลยตอบไปเลยนะว่าเราจะรอดูต่อไปว่าการต่อสัญญาในครั้งนี้นั้นจะเกิดขึ้นและจะเป็นอย่างไรต่อไปในครั้งนี้แค่นั้นเองนะ และข่าวเดี๋ยวพูดในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปขอบคุณทุกคนที่ได้รับฟังกันทุกครับ